Resistance กาซาลั่น อิสราเอลแพ้จึงพาลคร่าชีวิตพลเรือน ผู้นำอิสราเอล ก็แค่ซื้อเวลา นายพลผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารทั้งฝ่าย อิสราเอลเอง หรือคนนอกอย่างตะวันตก หรือทางฝั่งอาหรับ ซึ่งเป็นนักวิเคราะห์ชั้นนำทั้งหลาย เขามองว่าอิสราเอลนั้นก็รู้ตัวดีอยู่ ว่าสงครามได้สูญเสียชัยชนะไปแล้ว แต่การยืดเยื้อต่อไป มันจะไม่เปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ที่คาดการไม่ได้ว่ามันจะเป็นไปทางใดทางหนึ่ง มาดูกันนะคะ สถานการณ์ร้อนที่หน้างาน Resistance ทำอะไรบ้าง วันที่ 3 มิถุนายน 2567 สำนักข่าวปาเลสไตน์โครนิเคิลรายงานว่า อบูโอไบดาโฆษกกลุ่มอัลอักซาม หน่วยทหารของฮามาส ระบุว่าไม่สามารถแชร์ภาพทั้งหมดเกี่ยวกับการปฏิบัติการในฉนวนกาซาเพื่อปกป้องนักรบของตนในส่วนต่างๆของการสู้รบ หากมีการเผยแพร่ก็จะเป็นอันตราย เพราะแน่นอนฝ่ายทหารอิสราเอลก็ย่อมรู้ว่าจุดไหนเปราะบางจุดไหนที่กองกำลังของฮามาสฝังตัวอยู่ มีการเผยแพร่วิดีโอสั้นๆล่าสุดนะคะ เปิดเผยถึงเศษอุปกรณ์ของทหารหลังปฏิบัติการ และชิ้นส่วนของรถจี๊ปที่โดนถล่มรวมทั้งเครื่องแบบของทหาร ซึ่งประกาศสังกัดชัดเจน นับตั้งแต่เปิดปฏิบัติการน้ำท่วมอัลอักซอนะคะ กลุ่ม Resistance Gaza สามารถทำลายยานพาหนะทางทหารของอิสราเอลทั้งหมดหรือบางส่วนกว่า 1,500 คันไปแล้ว ส่วนใหญ่เป็นรถถังเมอร์คาวาชื่อดังซะด้วย คู่ขวัญด้วยยัสซิน 105 ตลอดงาน รวมถึงรถปราบดินรถขนส่งทหารและรถจี๊ปด้วย อิสราเอลก็ได้สูญเสียทหารนับพัน มากกว่าที่เปิดเผยอย่างเป็นทางการ เปิดเผยแค่ เป็นระดับร้อยนะคะไม่ถึงพัน แต่บาดเจ็บ 3,000 กว่าคน แต่ว่าทางกะซามเนี่ยเขายืนยันว่านับพันนี่ไม่ได้นับฮิสบุลลอฮ์นะคะ จากนั้นก็ได้มีการเปิดเผยผลการปฏิบัติการในรอบสุดสัปดาห์ ว่ากองกำลังของฮามาสแนวร่วมต่างๆ จัดหนักอย่างไร กลุ่มอัลกอซามก็คือฝ่ายทหารของฮามาสนะคะ งานแรกล็อกเป้าไปที่รถปราบดิน B9 2 คัน ด้วยกระสุนตีคู่2นัดที่ถนนซาลาอัลดิมเกตที่เมืองราฟาตอนใต้ของฉนวนกาซาเห็นไหมคะ เดือดขนาดไหนที่ราฟา ระเบิดศูนย์บัญชาการ IOF ที่นัตซาริมที่กาซา ด้วยระบบจรวดระจูมระยะสั้น หลังจากที่พวกเขากลับมาจากแนวรบนะคะ นักสู้ของอัลกอซามยืนยันว่ารถถังเมอร์กาวาตกเป็นเป้าหมายด้วยอัลยาซิน 105 ใกล้กับ University of College ทางใต้ของอัลซาบราเมืองกาซา กาซาก็2จุดแล้วนะคะ ทางใต้ของกาซาคือราฟาก็โดนไปแล้ว ต่อมาอัลกอซามมุ่งเป้าไปที่รถปราบดิน D9 ด้วยกระสุนอัลยาซิน 105 ใกล้กับสมาคมอัลมาอัลในค่ายยับนาเมืองราฟา ก็คือจัดการรถปราบดิน รถปราบดินนี่มีบทบาทมากนะคะ พังบ้าน ขุดหลุม ฝังชาวบ้านอะไรเหล่านี้ที่พบล่าสุดที่หลุมฝังศพหมู่ก็ฝีมือรถปราบดินนี่แหละค่ะ ตอนนี้ทำลายทุกวัน นอกจากนี้กลุ่มอัลกุดนะคะ เป็นฝ่ายทหารของกลุ่มญิฮาดอิสลามออกมาเปิดเผยว่า ได้ระเบิดด้วยกระสุนปืนคกลำกล้อง 60 มม.ใส่ทหารและยานพาหนะ IOF ที่กำลังเจาะเข้าไปในพื้นที่อัลบรามาทางตะวันตกของค่ายยับนาที่ราฟา คนละทิศกับที่อัลกอซามลุยนะคะ หลังจากที่พวกเขากลับมาจากพื้นที่การปะทะ นักสู้ของอัลกุดยืนยันว่าพวกเขาล็อกเป้ารถถังเมอร์คาวาด้วย RPG 2 นัดทางใต้ ใกล้กับพื้นที่โรงเรียนควาลาทำให้รถถังลุกไหม้พังยับ นอกจากนี้ระดมยิงใส่ที่มั่นของฐาน IOF ด้วยกระสุนปืนครก ที่พื้นที่อัลอับจาบในค่ายยับนาทางตอนใต้ของเมืองราฟา ร่วมกันกับอัลกอซัมนะคะปะทะอยู่เดือดด้วยปืนกลและขีปนาวุธต่อต้านรถถังกับทหารและยานพาหนะของ IOF เพื่อตอบโต้การรุกคืบในเมืองราฟา นั่นคือไม่ให้รุกสะดวกค่ะ ดึงแข้งดึงขา แล้วก็ พูดจริงๆก็สังหารทหารของ IOF ไปไม่น้อย เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา อบูฮัมซาโฆษกของกลุ่มอัลกุด ซึ่งเป็นหน่วยทหารของกลุ่มต่อต้านปาเลสไตน์ญิฮาดอิสลามออกมาแถลงทางวิดีโอนะคะ กล่าวถึงความสำเร็จล่าสุดของกลุ่มในสนามรบฉนวนกาซาและขอบคุณทุกคนทุกฝ่ายที่อยู่นอกปาเลสไตน์แต่สนับสนุนชาวปาเลสไตน์ต่อต้านการล้างเผ่าพันธุ์ของอิสราเอล และก็ประกาศอีกว่าอิสราเอลจะต้องถอนตัวจากกาซาด้วยความอับอาย เพราะพ่ายแพ้แล้วในทางยุทธศาสตร์และยุทธวิธี ทั้งฝั่งอัลกุดยืนยันนะคะว่าอิสราเอลแพ้แล้ว ทั้งด้านยุทธศาสตร์และยุทธวิธี ที่เห็นทำการโหดร้ายทำลาย ก็ทำแต่พลเรือนและผู้อ่อนแอ คือไปถล่มโจมตี เต็นท์อ้างว่าทำลายฮามาสยังไม่เห็นนะคะ มีแต่ผู้หญิงและเด็กเสียชีวิตอย่างโหดร้าย มากมาย แล้วก็ปรากฏอยู่ในสื่อโซเชียลมีเดียสะพัดเลยค่ะ ทั้งหมดนี้เขาบอกว่าเพื่อยืดเวลาการอยู่ในอำนาจของเนทันยาฮูและทีมเท่านั้น สถานการณ์โดยรวมแล้วไม่ได้ดี แม้แต่พันธมิตรของอิสราเอลเอง ก็แสดงท่าทีวิพากษ์วิจารณ์ มีแต่ไบเดนเท่านั้นแหละ มีแต่สหรัฐเท่านั้นเนี่ยยังโออยู่ แล้วก็ทำเป็นมองไม่เห็น ทั้งที่ภาพในโซเชียลชัดเจน ว่าระเบิดของอิสราเอลที่จัดหาให้โดยสหรัฐ ได้ทำลายเต็นท์ในนั้นมีแต่แม่แล้วเด็ก ศีรษะเด็กทารกกระเด็นเห็นกันทั่วทั้งโลกเป็นพยาน ไม่ได้ตั้งเรื่องขึ้น เรื่องนี้จึงก่อกระแสความโกรธเกรี้ยวไปทั่วโลกอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน สื่อปาเลสไตน์ครอนิเคิลประเมินนะคะว่าเนทันยาฮูและกองทัพของเขา พยายามอย่างยิ่งยวดที่จะระงับปฏิกิริยาโกรธเกรี้ยวในสังคมอิสราเอลที่ไม่ใช่ภายนอกเท่านั้นนะคะ เพราะอิสราเอลไม่แคร์โลกอยู่แล้ว เรื่องการจับกลุ่มทหารของอิสราเอลเพิ่มเติมไปเป็นตัวประกันในขณะที่สู้รบ แล้วก็ อิสราเอลก็รู้แล้วถึงเกิดเหตุที่บางคนเนี่ยยิงทหารตัวเองเพื่อไม่ให้ถูกจับไปเป็นประกัน เขาใช้คำว่า ปฏิบัติการฮันนิบาลก็คือสังหารพวกตัวเองเพื่อไม่ได้ถูกจับเป็นตัวประกันอีก อันนี้สื่อตะวันตกไม่พูดหรอกค่ะ ต้องไปดูในสื่ออาหรับหลายฉบับพูดเรื่องนี้และในโซเชียลมีเดีย ว่าอิสราเอลโหดมาก พร้อมที่จะทำลายชีวิตเพื่อนร่วมชาติตัวเอง เพื่อว่าตัวเองจะได้ชนะ และเรื่องนี้มันก็ถึงหู คนอิสราเอลแล้วก็พ่อแม่พี่น้องญาติของตัวประกันด้วย ล่าสุดนี้ทางอัลกอซามก็ส่งตัวประกันเนี่ยออกมา แพร่ทางวิดีโอนะคะ พูดข้อเท็จจริงว่าพวกเขาถูกทหารอิสราเอลพยายามทำลายชีวิตได้ ทางกลุ่มอัลกอซามหรือกลุ่มฮามาสช่วยไว้ อันนี้ถามว่าถูกบังคับหรือเปล่า เขาพูดหลายวันนะคะ แล้วก็พูดหลายคนด้วย การที่อิสราเอลเน้นไปที่ข่าวราฟา ด้วยใช้การสังหารหมู่ คนปาเลสไตน์ที่ราฟา มันคือการส่งสัญญาณหรือส่งข้อความถึงสหรัฐ แล้วก็อียิปต์และกาตาร์ซึ่งทั้งสามเนี่ยไปคุยกันนะคะ แล้วก็ตกลงประกาศออกมาว่ามาตรการหยุดยิงมาตรการถอนทหาร แล้วก็บอกว่าส่งให้ฮามาสฮามาสยอมรับเหล่านี้เป็นต้น อิสราเอลแสดงความไม่พอใจโดยไปสังหารคนที่ราฟาทำไปได้ยังไงคะแบบนี้ เขาบอกว่าแต่ว่าสื่ออาหรับเขามองว่าเนี่ยจะว่าประชดก็ไม่ได้ แต่ส่งซิกบอกพวกเจรจาทั้งหลายว่าฉันไม่เอาด้วยกับแกนะ แม้แต่สมาชิกคณะรัฐมนตรีสงคราม ที่มีความกระตือรือร้นที่จะยุติสงครามผ่านข้อตกลงพักรบ อันนั้นที่เคยเรียนไว้นะคะว่ามีการส่งสัญญาณ พรรคหนึ่งซึ่งเคยไปที่วอชิงตันแล้วเหมือนกับเป็นตัวเลือกที่วอชิงตันจะขึ้นมาเอาขึ้นมาแทนเนทันยาฮูส่งยื่นให้ยุบสภาเลือกตั้งใหม่ขับเนทันยาฮูนี่แหละก็คือเนทันยาฮูบอกฉันไม่แคร์ใครฉันจะเดินหน้าสังหารต่อไปประมาณนั้นรายงานของสื่ออาหรับนะคะยังพูดถึงความก้าวหน้าที่อาจเกิดขึ้นในเจรจาตั้งแต่ตอนที่ประชุมที่ปารีสแล้วพอย้ายไปโดฮาก็ชักเข้าเขามันแสดงให้เห็นว่าทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับสงครามนี้ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอียิปต์หรือแม้แต่ฮามาสเองก็เต็มใจให้มีการเจรจามีการหยุดยิงจะถาวรหรือไม่แต่ก็ให้หยุดยิงแต่อันเนี้ยมันสวนทางกับความต้องการของเนทันยาฮูจริงๆแล้วทุกฝ่ายอยากให้มีการปล่อยนักโทษมีการหยุดยิงนะคะแต่ที่อิสราเอลกลัวที่สุดก็คือเรื่องหยุดยิงถาวรเรื่องถอนทหารจากกาซานั่นแหละข้อตกลงนี้มันจะถือเป็นความพ่ายแพ้เป็นมุมมองของเนทันยาฮูและฝ่ายเหยี่ยวที่ตะโกนทุกวันชัดเจนว่าจะไม่มีวันยอมยุติศึกจนกว่าจะทำลายราบอ้างทำลายฮามาสแต่ทำลายหมดหมายถึงต่อให้เขาสังหารปาเลสไตน์หมดนั่นจึงความพอใจซึ่งมันเป็นไปได้หรือและโลกนี้จะยอมให้เกิดสิ่งเหล่านั้นขึ้นจริงหรือเขาประเมินนะคะสื่ออาหรับประเมินว่าถ้ายอมถอยเท่ากับสิ้นสุดอาชีพทางการเมืองของเนทันยาฮูแน่นอนอาจติดคุกด้วยด้วยเหตุนี้เขาจึงโจมตีผู้ลี้ภัยราฟามนุษย์เต็นท์นะคะอ้างว่าในนั้นมีฮามาสไม่มีหลักฐานอะไรแต่หลักฐานที่เห็นคือเด็กผู้หญิงเสียชีวิตระนาวด้วยความหวังอะไรหวังว่าจะสามารถขัดขวางการตกลงของทุกฝ่ายที่ให้หยุดยิงนั่นเองที่โดฮางากาตาเริ่มเข้าเขาอันนี้ก็เป็นเหตุผลเดียวกันสื่ออาหรับมองนะคะซึ่งจริงๆแล้วเราก็เห็นด้วยนะคะว่าน่าจะใช่ว่าการที่กองทหาร IOF เปิดฉากยิงใส่ทหารอียิปต์ที่ทางแยกราฟาสังหารไป4นายบาดเจ็บหลายคนนะคะเพราะอะไรอียิปต์เป็นผู้ไกล่เกลี่ยที่สำคัญในการเจรจาสงบศึกและอียิปต์ก็น่วนไปประชุมกับจีนออกคำประกาศด้วยนะคะว่าต้องหยุดยิงทันทีร่วมกันระหว่างจีนกับอาหรับ อียิปต์เป็นผู้ไกล่เกลี่ยที่มีบทบาททีเดียวการโจมตีผู้ไกล่เกลี่ยไม่เพียงแต่สร้างความอับอายให้กับรัฐบาลอียิปต์นะคะยังสร้างความอับอายให้กับกองทัพและชาวอียิปต์ด้วยท้าทายกันแบบสุดติ่งไปเลยแม้ว่าเรื่องนี้จะกินใจอียิปต์นะคะแต่ท่าทีล่าสุดของรัฐบาลอียิปต์ก็ยังเน้นเรื่องการทูตการเจรจายังคงเจรจากับสหรัฐและอิสราเอลเรื่องราฟาอิสราเอลบอกว่าได้รับความเห็นชอบเรื่องควบคุมราฟาอันนี้โอ้โหแบบว่าหัวร้อนสิคะฝั่ง Resistance แต่อียิปต์มาปฏิเสธว่าไม่จริง ไม่ได้มีการตกลงกันว่ามอบหมายให้อิสราเอลควบคุมฟิลาเดลฟีหรือราฟาตอนใต้แต่ข้อเท็จจริงคืออะไรข้อเท็จจริงก็คืออิสราเอลไม่ได้ถอนทัพออกนะคะและตรงข้ามในทางข้ามที่บอกว่าจุดให้ความช่วยเหลือ2จุดเนี่ยไม่ได้เปิดนะคะตามที่อียิปต์บอกว่าได้เรียกร้องให้เปิดแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเปิดทุกคนก็ดีใจแต่ความจริงเปล่าค่ะจุดข้ามซึ่งเป็นจุดปล่อยรถช่วยเหลือจากนานาชาติยังปิดอยู่ ไม่ได้มีการปล่อยทหารอิสราเอลยังเต็มตึกอยู่ตรงนั้นใครมายืนยันทหาร Resistance ค่ะและยืนยันว่ามันไม่มีการปลดปล่อยหรือไม่มีการ เปิดจุดผ่านแดนจริงฉะนั้นก็จึงไม่มีการหยุดลุยจึงได้มีผลงานว่าลุยทุกวันอ่วมทุกวันจริงๆแล้วไม่ใช่ที่ราฟาที่กาซาก็หนักไม่งั้นจะถอนกำลังจากจาบาเลียได้ยังไงนะคะตอนนี้ก็คือทำไมกาซาเบาลงเพราะอิสราเอลถอนกำลังอ่วมแต่ไม่บอกว่าเสียชีวิตเท่าไหร่แต่ เครื่องบินรับคนเจ็บคนเสียชีวิตว่อนนะคะในสนามกาซาทางเหนือนั่นก็คือจาบาเลียเดือดกะว่าจะไปกวาดล้างโดนกวาดล้างซะเองจับตานะคะงานนี้อียิปต์จะทนได้สักกี่น้ำให้อิสราเอลหยามอย่างไร้ศักดิ์ศรีดูเหมือนว่าประธานาธิบดีอียิปต์รัฐบาลอียิปต์ยอมแต่กองทัพอียิปต์ทหารอียิปต์และประชาชนอียิปต์ชักฮึดฮัดนะคะเหมือนกับที่ประชาชนจอร์แดนออกมาเคลื่อนไหวต่อต้านอิสราเอลมากขึ้นวันนี้สหรัฐยังคงหนุนหลังอิสราเอลอย่างเต็มที่ปิดตาข้างหนึ่งค่ะบอกว่าอิสราเอลยังไม่ได้ข้ามเส้นแดงอันนี้ยังไม่ใช่การล้างเผ่าพันธุ์ยืนยันตรงนั้นแหละแล้วก็หันไปถล่มเยเมนอีกต่างหากอิสราเอลก็เปิดศึกคุกคามชายแดนเลบานอนหนักจากอาวุธและเงินสนับสนุนของสหรัฐนั่นแหละบทบาทที่เลือกข้างอิสราเอลของสหรัฐถูกฉีกหน้ากากมากขึ้นเรื่อยๆนะคะยังคง action กีดกันรัสเซียและจีนไม่ให้เข้ามาเป็นตัวกลางแต่ตอนนี้สันนิบาตอาหรับและก็โลกมุสลิมเขาหันไปทางโลกหลายขั้วแล้วค่ะฮามาสไม่ตกหลุมพรางไบเดนนะคะเพราะวันนี้ในกาซาราฟาเวสต์แบงก์รบเดือดจน IOF ต้องถอนกำลังโดยเฉพาะจากค่ายอพยพจาบาเลีย IOF สะบักสะบอมค่ะยิ่งทำให้ขวัญกำลังใจของนักรบ Resistance แกร่งขึ้นตอบโต้แรงขึ้นยกระดับการใช้อาวุธถี่ขึ้นแต่ก็ยังเน้นพื้นที่ทหารนะคะเวลายืดเยื้อต่อไปมันอาจไม่แน่เพราะ IOF เริ่มใช้นิคมชาวบ้านเป็นที่ประจำการทหารมากกว่าเดิมเนทันยาฮูวางใจศึกนอกนะคะจะบี้ยังไงอเมริกาก็หนุนหลังแต่ศึกในนี่แหละที่ระอุใกล้ระเบิด มันจะทำให้เนทันยาฮูและทีมเหยี่ยวเสร็จก่อนไปไม่รอดเร็วกว่าที่คาดก็ได้ค่ะ